สวัสดียามเช้าทุกคนนะ นี้เราจะมารีวิวคนคนนี้นะ เราจะมารีวิวคนนี้กันนะครับทุกคน ถ้าทุกคนสนใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เขาคนนี้คือพอล วอล์กเกอร์นั่นเองเป็นนักแสดงหนุ่มที่โด่งดังจากเรื่อง Fast and Furious นักแสดงชาวอเมริกาผู้ล่วงลับที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากบทบาทไบรอันโอคอนเนอร์ในภาพยนตร์ Fast and Furious พอล วอล์กเกอร์ได้แสดงหนัง Fast ภาค 1ในปี 2001 จากการที่เขาไปเดินเล่นบนชายหาดและเจอผู้กำกับพอดีทำให้เขาได้แสดงหนังเรื่อง Fast and Furious จาก Fast 1ถึง Fast 7 ประโยคเด็ดของพอล วอล์กเกอร์
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
ซึ่งรถที่พอล วอล์กเกอร์ชอบขี่ก็คือ R34 ที่แต่งเต็มยศมีไนตรัสออกไซด์สองถัง เป็นหนึ่งกระถังเดียว แต่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่พอล วอล์กเกอร์นั้นได้เสียชีวิตลงภายในวัย 40 ปีจากอุบัติเหตุรถยนต์จนทำให้นักแสดงหนุ่มได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ซึ่งต้องดึงตัวน้องชายของพอล วอล์กเกอร์ทั้งสองคนมาแสดงหนัง Fast and Furious ภาค 7 แต่ก็ยังทำให้คนในกองถ่ายเสียใจเป็นอย่างมากที่พอล วอล์กเกอร์ได้เสียชีวิตก่อนที่จะถ่ายทำเสร็จ ถ่ายทำได้แค่ 50% ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเรื่องประวัติของพอล วอล์กเกอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำประวัติต่ออีกเรื่อยๆ ถ้าผมมีไฟที่จะทำคลิปนี้ต่อ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ